ใครที่รอสินค้าของปังปอนอยู่ รอก่อนนะครับกำลังผลิตครับ รอก่อนนะครับผมก๋วยจั๊บอุบลพร้อมหมูกรอบหมูกรอบแบบนี้เลยนะครับ นี่ ลองเบิ้งก๋วยจั๊บ เร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้ อยากกินอยากกินเดี๋ยวจัดให้ต้นตำรับก๋วยจั๊บอุบลของปังปอนนะครับก๋วยจั๊บอุบลต้นตำรับเป็นแบบนี้เลยครับ อืม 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 กรอบ ไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวไม่หมด รอก่อนนะ อืม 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 หมูกรอบ หนังฟู อืม อืม แบบ อืม ต้นตำรับก๋วยจั๊บอุบล ของปังปอนนะจ๊ะ รอเลย คนอุบลแท้ขาย อืม พี่น้องต้องต้มเครื่องใส่แนวนี่เด้อคือปอนนี่เห็นบ่ มีหมูยอหมูเด้ง คะน้า ครับ อืมกินกั้นข้าวมันจะแซ่บ อืม แซ่บ อืม ผมขาย ห่อละสามสิบห้าบาท ถูกๆ แซ่บ กินกับคู่กับก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว อือหือ รอก่อนนะ ใจเย็นๆอีกนิดนึง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวพี่น้อง เดี๋ยวกินแน่นอน อืม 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 แซ่บ อร่อย เมนูประจำช่อง บ่มักเลื่อนผ่านก่อนเลย อืม แซ่บ ถูกใจ อืม อืม อร่อย แซ่บ อิ่ม อื้อหือ อืม อากาศมันร้อน เขาว่ากินข้าวในห้องแอร์ แซ่บ พี่น้องครับ แซ่บ รอก่อนเด้อ รอก่อนนะครับ นี่หมูกรอบติดมันนี่ กับก๋วยจั๊บรอก่อนเด้อ หลายคนอยากกินคือผม รอก่อนอีกแป๊บนึง ของดี มักจะได้ช้าหน่อยนะครับ ของดีของแซ่บ ต้องรอ ผมจัดให้แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปนะครับ